ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของหัวไหล่นะครับใน
ครับ
EP ที่แล้วนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเอ็น
เส้นเอ็นถูกกดเบียด
ถูกกดเบียดนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นอะไรนะครับโค้ช
เส้นเอ็นอักเสบ
เส้นเอ็นอักเสบนะครับ
ครับ เส้นเอ็นอักเสบครับเส้นเอ็นอักเสบหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับอันดับแรกคือเป็นเส้นเอ็น
ครับ
biceps อักเสบ
ครับ
นะครับ biceps ก็อยู่ทางด้านหน้าเนาะอันดับต่อมาครับเป็นตัว
ครับ
subscapularis นะครับ
ครับ
subscap เนี่ยมันจะอยู่ใต้สะบัก
ครับ
นะครับเกาะมาทางด้านหน้าของหัวไหล่อยู่ตรงช่วงนี้
ครับ
นะครับส่วนอีกอันหนึ่งคือเป็นตัว supraspinatus ครับเส้นเอ็นหัวไหล่ที่อยู่ทางด้านบนมันเกิดการอักเสบเกิดขึ้นครับซึ่งการอักเสบส่วนมากครับมักจะเกิดจากการกระชาก
อ๋อ ครับ
เช่นเราเล่น bench press ลงลึกๆเอ็น
ครับ
biceps ถูกยืดออกเยอะๆแล้วไปกระชาก
อ่า
เป็นการไปกระชาก biceps ให้ biceps หดกลับทันทีปึ้งทำให้เอ็นอักเสบได้
ครับ อ่าฮะ
นะครับหรือเล่น overhead press ปึ้ง ทำให้ตัว biceps ถูกกระชากด้วยเหมือนกันแล้วก็ตัว
ครับ
supra มันเกิดการกดเบียดเยอะๆแล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นนั่นเอง
ครับผม
ครับ
ก็คือการที่คุณนะ warm ไม่ค่อยถึง หรือว่า warm ไม่พอ
ประมาณนั้น
แล้วก็คุณก็ไปเล่นเลยหนักๆครับผม
ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมองในเรื่องของตัวลักษณะท่าทางอย่างเช่น
ครับ
posture ของเราอยู่ในลักษณะที่เป็นไหล่งุ้มอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วต้องไป
อืม
overhead press หนักๆทำให้ตัวเส้นเอ็นมันเกิดกดเบียดหรือเกิดการอักเสบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคืรับ
ครับ อ ม โอเคครับ แล้ววิธีแก้ไขเบื้องต้นล่ะครับคุณโบ๊ท
วิธีการแก้ไขเบื้องต้นครับอันดับแรกคือต้องเลี่ยงท่าที่ทำให้เจ็บก่อน
ครับ
เช่นเลี่ยงพวก bench press ไปก่อนนะครับเลี่ยง
ครับ
overhead press ก่อนเพราะว่าท่าพวกนี้มันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำหรืออีกท่าหนึ่งที่ทำให้เจ็บบ่อยก็คือ upright row
แล้วมีท่าที่ยืดหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ไหมครับคุณโบ๊ท
มีครับโดยส่วนมากนะครับเราจะไม่ค่อยเน้นยืดถ้าเป็นตัวเส้นเอ็นอักเสบ
ครับ
แต่เราจะเน้น exercise เราอาจจะไปกระตุ้นตัวกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหมุนแขนออกทางด้านนอกอย่างเช่นตัวกล้ามเนื้อ serratus anterior กล้ามเนื้อปล่อยหมัดนะครับตรงนี้นะครับตระกูล
ครับ
lower trap ใช่ไหมครับเพื่อให้ดึงสะบักลงได้
ครับ ครับผม
ตระกูลกลุ่มกล้ามเนื้อทางด้านหลังนะครับ
ครับ
พวก rotator cuff ให้ตัวพวกนี้มันแข็งแรงขึ้นเพื่อ
อืม
ไม่ให้ตัวน้ำหนักที่เราเล่นเนี่ยมันไป load ตรง biceps หรือว่า load ตรง supra มากจนเกินไป
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นเอ็นอักเสบครับเราควรที่จะให้ load ต่อกล้ามเนื้อที่มีการอักเสบตอนแรกถ้ามีอักเสบอยู่เยอะเนาะ
ครับ
เราก็ยังไม่ให้ load สักเท่าไหร่นะครับรอให้อักเสบมันหายดีเราก็ค่อยๆให้
อ่า ครับ
load เขาเพราะว่าเราต้องให้ตัวกล้ามเนื้อเขาเนี่ยกลับมาแข็งแรงด้วยนั่นเอง
อืม อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูวิธี exercise นะครับ หรือว่าบริหารให้มันแข็งแรงกันดีกว่าครับ
ครับ ครับโอเควันนี้เราก็อยู่กับตัว ที่เป็นตัวเส้นเอ็น biceps อักเสบเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวอันดับแรกครับการที่เส้นเอ็น biceps เนี่ยโบ๊ทจะเน้นในเรื่องของ rotator cuff เป็นหลักก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ในการประคองหัวไหล่
ครับ ครับ
นะครับท่าแรกที่จะให้ฝึกเป็น Sharapova exercise
ครับผม
นะครับชื่อมันค่อนข้างที่จะแปลกนะครับจริงๆชื่อเนี่ยเป็นชื่อของนักเทนนิสที่ชื่อว่ามาเรียชาราโปวานะครับโค้ชของเขาเนี่ยเป็นคนคิดท่านี้ขึ้นมานั่นเอง
อืม อ๋อ ครับผม
นะครับวิธีฝึกครับให้เราใส่ตัว mini band ใส่ยางยืดไว้อย่างนี้นะครับตรงข้อมือหลังจากนั้นเราพิงกำแพงครับ
ครับ
ดันสะบักออกไปทางด้านหน้านิดนึงครับ หมุนแขนออก
ให้เป็นวงกลมเหรอครับ
ใช่ครับเป็นวงกลม อันนี้คือเรากำลังกระตุ้นทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับซ้ายคือกระตุ้นในเรื่องของลักษณะที่เป็น stabilize ครับหรือมันให้มันความมั่นคงอยู่กับที่ ส่วนขวาครับเรากระตุ้นในเรื่องของที่มันมีการ movement หรือมีการเคลื่อนไหวนะครับ สลับซ้ายขวาได้ หรือเราจะทำไต่ ขึ้น แล้วก็ลงเป็นการกระตุ้น serratus กับตัว lower trap ด้วยเหมือนกัน พัดต้องเชิดอกขึ้นอีกนิดนึงครับ
สะดวกขึ้น
ผลักสะบักไปทางด้านหน้านิดนึงครับทำ protraction
ก็คือห่อไหล่นิดนึง
ไม่เชิงห่อไหล่นะ
อ๋อ
ครับพัดกลางศอกอีก
อ่ะห่อ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
เอาศอกขึ้นมาอีกสูงอีกครับแล้วขอหมุนทีละข้างครับ
กว้างๆกว่านี้ป่ะครับพี่ผม
ใช่ครับ เกร็งที่คอไหมครับ
เก่งครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาถูกไหมครับ
ใช่
ลองสลับข้างเลยครับ
แต่มันต้องไปไกลหน่อยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ให้มันรู้สึกว่าได้ออกแรงได้ต้าน
ใช่ rotator cuff infraspinatus ทำงาน
ครับ
ครับ โอเคครับ
โอเคครับ ควรจะทำแบบอย่างเงี้ยกี่ครั้งนะครับ
ขวา 15 ก็ได้ครับ ซ้าย 15 ก็ได้ แต่อย่างที่บอกคือเราต้องดูก่อนว่าเราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้มากน้อยขนาดไหน
โอเค
เราโฟกัสได้ 10 ก็คือ 10 ต่อไปเป็นการกระตุ้นตัว serratus anterior นะครับโทษนะ
ครับผม
หรือตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ในการดันสะบักหรือปล่อยหมัดออกมาข้างหน้านะครับ ตัวนี้ วิธีการนะครับ เราจะใช้เป็นตัว wall slide นะครับ
ครับ
ก็คือใช้เป็น foam roll นี่แหละครับ วางไว้ตรงกำแพงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนาะ เราผลักสะบักมาข้างหน้านิดหน่อย แล้วก็สไลด์ขึ้นอย่างนี้ครับ แต่ตอนเราสไลด์ขึ้นอ่ะ พยายามอย่ายักไหล่ขึ้นมานะครับ พยายามกดสะบักลงเอาไว้เนาะ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ขึ้น แล้วก็ดึงลง ผลักสะบักไปข้างหน้านิดนึงครับ ใช่ครับ รู้สึกเกร็งตรงนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆดัน ค่อยๆดันขึ้น serratus เนี่ยจะทำงานแทบจะเกือบทุกช่วงการเคลื่อนไหวของแขนเลยนะ ใช่สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปครับ เราควรที่จะ load biceps กับตัว supra นะครับ biceps ก็คือเล่น biceps curl นี่แหละแต่น้ำหนักไม่ต้องเยอะ
ครับ ครับ
ครับ เอาที่เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ครับ
ครับ
Load supra ทำไงก็เราอาจจะฝึกเป็นตัว lateral raise ครับ
ครับ
แต่ lateral raise ลักษณะที่เป็นเริ่มจาก0เนาะ
ครับ
ไปจนถึงประมาณ 90 องศา
ครับ
น้ำหนักที่ใช้ไม่เยอะ
ก็คือประมาณนี้พอได้ไหมครับ
หนักไป
ตอนนี้หนักไป
อาจจะหนักไป
โอเค
นะครับ
อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูคำว่าหนักไปเนี่ยคือไอ้นี่คือ3กิโลนะฮะ3กิโลคุณโบ๊ทเนี่ยบอกว่าหนักไป
มันอาจจะหนักไปครับเพราะว่าตัวกล้ามเนื้อมันเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ ครับผม
ครับถ้าเกิดว่าเรา load หนักๆมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มเติมได้
ครับผม
ครับควรที่จะ load เริ่มจากน้อยๆแล้วเราโฟกัสตัว supra ได้ครับอย่างเช่นตอนนี้เรา
ครับ
load 1กิโล
อ่าฮะ
ครับอันนี้คือ1กิโลแล้วเราทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ เอานิ้วโป้งขึ้นด้านบน
ใช่ thumbs up แล้วก็ lateral raise ขึ้นมา
lateral raise ถึง
ถึงแค่90แล้วปล่อยลง
ครับ
ครับช้าๆแล้วก็ปล่อยให้สุดนะ แต่ทีเนี้ยพยายามเชิดอกขึ้นครับ
ครับ
ครับแล้วก็ raise ขึ้น ช่วง0ถึง15 องศาแรกเนี่ยตัว supraspinatus จะทำงานก่อน
ครับ
แต่พอช่วงเลย 15 องศาขึ้นไปครับ supra จะช่วย deltoid หรือว่าจะช่วยหัวไหล่เนี่ยทำงาน
ครับ คือตรงนี้ถึงตรงนี้เหรอครับ
โทษทีนะตรงนี้ถึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น supra อย่างเดียวเลยแต่พอตรงนี้ขึ้นไปครับจะเป็น
ครับ
supra กับ deltoid ทำงาน
อ๋อโอเคครับ
ครับ แล้วปล่อยลงช้าๆสิ่งสำคัญคือพยายามให้ thumbs up เอาไว้นะครับให้ยกนิ้วโป้งกดไลค์เอาไว้ตลอด
ครับ อันนี้คือควรจะโฟกัสตรงไหนครับ
โฟกัสอยู่ตรงหัวไหล่กับโฟกัสอยู่ตรง supra ครับอยู่ตรงช่วงนี้
โอเคหัวไหล่คือหัวไหล่ด้านข้างอะครับ
หัวไหล่ด้านข้าง
อ๋อโอเคบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วหงายมือปุ๊บเนี่ยหัวไหล่เนี่ยมันถูกบิดมาข้างบนแล้วแต่ก็ยังโดนหัวไหล่ด้านข้างอยู่ดีถูกไหมครับ
ใช่ครับยังโดนอยู่
อืม โอเค
ครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเส้นเอ็นหัวไหล่อักเสบ
ครับ
โอเคครับ เราก็รู้อาการเบื้องต้นแล้วก็วิธีแก้ไขเบื้องต้นกันแล้วนะครับว่าการที่หัวไหล่เราเจ็บเนี่ยแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ
ครับ
ก็คือการที่คุณนะครับจะต้องบริหารกล้ามเนื้อนะครับให้แข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนะครับในกลุ่มที่มันตึงจนเกินไป
ครับ ครับ
ครับผมโอเค วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fixme Clinic นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่อำนวยให้เราถ่ายทำนะครับ
ครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจที่จะเข้ามาทำกายภาพบำบัดนะครับหรือว่าปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการอาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยก็แนะนำมาหาพี่โบ๊ทได้ที่ Fixme Clinic นี้ได้เลยนะครับ Fixme Clinic เนี่ยตั้งอยู่ที่
พหลโยธินซอย 5 ครับ ตรงอาคารราชครูเมดิคอลเซ็นเตอร์ครับ
ครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยแนะนำเลยครับที่นี่มาแล้วหายแน่นอนฮะ สำหรับวันนี้ฮัทกับโบ๊ทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ